สวัสดียามเช้าครับนะฮะตอนนี้เวลา 8 โมงกับ 10 นาทีนะฮะวันอาทิตย์นะก็ เรามา planning trade Bitcoin กันนะครับ <coughs> ตลาดคู่เงินในทองคำก็หยุดนะฮะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ดังนั้นนะครับ เทรดเดอร์ท่านใดที่เทรดคู่เงินนะครับ แล้วก็ ทองคำเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ใช้ชีวิตไปก่อนพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ วันพรุ่งนี้วันจันทร์ก็เราก็มาเริ่มต้นเทรดกันใหม่นะครับ แล้วผมก็จะขออนุญาตทำหน้าที่เป็นการแบ่งปันนะครับ เท่าที่ความรู้ที่มีอยู่นะครับนะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับนะโอเค วันนี้เราก็มา planning trade Bitcoin กันเลยจ้า ไปที่ day trade นะฮะ นะฮะ ก็ day trade นะฮะแท่งเทียนเมื่อวานนี้นะฮะจบเป็น bearish นะฮะก็คือจบแดงนะครับ แต่ว่าเป็นการจบแดงที่แท่งเทียนนะครับกลับจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับนะฮะลงมาจริงแล้วนะครับ แล้วก็ถอดไส้ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นแรงขายเนี่ยย่อมมีมากกว่านะครับไอ ขอโทษทีฮะก็คือแรงซื้อเนี่ยมีมากกว่านะครับนะฮะทีนี้เราไปที่ H4 ครับไปดู pattern กันนะครับ <coughs> นะ pattern ก็นะครับฐานล่างเนี่ยปรับสูงขึ้นนะครับนะฐานล่างปรับสูงขึ้นนะครับ ก็ บ่งบอกถึงว่าใน time frame H4 นั้นนะครับ ก็มีแรงขึ้นมากกว่าแรง sell นะครับ ทีนี้เราไปดูที่ H1 ครับไปดูเทรนกันนะครับ เทรนตอนนี้นะครับกำลังจะเริ่มต้นเป็นเทรนขาขึ้นใน time frame H1 นะครับนะแต่ว่าลักษณะของ Golden Cross นั้นก็ยังไม่เกิดนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็เมื่อเรามอง ผมมองว่ามันเป็นขา buy นะ เพราะว่าใน day trade นะครับนะแท่งเทียนจบแดงจริงแหละนะครับ แต่ว่าเกิดการถอดไส้เยอะมากนะครับ กลับจากขาลงเป็นขาขึ้นดังนั้น สัญลักษณ์ของแท่งเทียนแบบนี้นะครับ มีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย ดังนั้นก็คือเราจำเป็นจะต้องมองเป็นขา buy นะครับ เมื่อเรามองเป็นขา buy เราก็ไปหา demand zone นะครับผม นะโอเคนะฮะหน้าตัวนี้นะฮะเราก็ได้ demand zone ใน time frame H1 แล้วนะครับ ราคากรอบบน 48,990 นะครับ ราคากรอบล่างนี้นะครับ 48,660 ละกันนะครับ ช่องว่างนี้นะครับเราก็สามารถกระจายด้วยเทรดได้ pattern ที่เราต้องการโทษทีฮะ demand zone ที่เราต้องการนั้นต้องเป็น demand pattern นะครับ หน้าตอนนี้นะครับเป็น demand แล้วนะครับ เป็น pattern เราด้วยนะครับ rally base rally นะจ๊ะ ดังนั้นเราต้องรอให้มันย่อลงมาก่อนนะ อยู่ในโซนของราคา 48,990 จากนั้นเราค่อย buy นะจ๊ะ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปัน Bitcoin เป็นขา buy ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการเป็นเทรดเดอร์นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ